สวัสดีครับ วันนี้พาพี่น้องครับเพื่อนๆมาแอวสวนนะครับ พักผ่อนหย่อนใจครับบรรยากาศร่มรื่นนะครับผม อยู่บ้านก็ฮ้อนนะครับจะไปไหนครับไปแอวตั้งใดก็บางตี้บางแห่งบางหนก็ยังบ่เปิดกันเตือนนะครับเพราะยังเป็นช่วงโควิดกันอยู่ สถานที่ท่องเที่ยวเยอะครับยังบ่เปิดให้การแอวเตือนครับ วันนี้ว่างๆครับเลยพาเพื่อนๆพี่น้องๆกันมาแอวครับ มาแอวชมความงามของบรรยากาศที่สวนครับผมมีอย่างพ้องนะครับ น่าแอวก็น่าเดินเที่ยวครับ อยากให้ชมให้ดูก่อนก็ครับ เดี๋ยวผมพาไปแอวเนาะไปด้วยกันเลยครับ มาแล้วครับตี้ดึงแล้วครับผม นี่จะเป็นเฮือนครับโบราณนะครับเฮือน ทรงจีนมาโบราณ น่าแอวอยู่ครับ น่าดูอยู่ครับ รู้สึกจะเงียบครับผม มีนักท่องเที่ยวเลยครับเดินแอว ถ้าจะมีผมคนเดียวเห็นละก้าเลยนี่ เดินแอวนี่ ถ้าจะมีผมว่างคนเดียวก็ว่าคน มาว่างกันก็ว่ามันฮ้อน ถึงผมมีใครมาเดินแอว เดินชมบรรยากาศกันไปนะครับ ชมบรรยากาศนะครับ พักผ่อนหย่อนใจครับผม เงียบสงบได้ใจครับ มีเสียงนก เสียงหนู การที่มาแอวคนเดียวกับปิดเจ๊เอียครับผม <laughs> ก็สวยงามนะครับผม พักผ่อนหย่อนใจ ลมเย็นสบายครับผมถึงจะมีแดดแต่ลมเย็นสบายครับ พาพี่น้องมาแอวมาดูกันครับผม ดูบรรยากาศลอดอุโมงค์ครับ นั่งพักผ่อนหย่อนใจครับ เจอละเจอคนแล้วครับ นึกว่าจะผมมีคนเห็นแล้วครับ โอ้บรรยากาศน่าแอวครับ ร่มรื่นดีครับ สวยงามครับผม สถานที่พักผ่อนหย่อนใจแต๊ๆครับ ร่มรื่นเย็นสบายครับ สาดแต่พื้นหมอนให้ใบก็ถ้าจะเหมาะครับผม ปูพื้นก็ไม้นี่เนาะรับเนาะ ถ้าจะม่วนนะผมว่า ถ้าจะรับฝนบึกๆอ่ะ ร่มรื่นครับ แดดจ้าเลยครับวันนี้ สดใสครับ สถานที่ท่องเที่ยวครับเยอะแยะครับ งามหูงามตาครับ พอก้อยกันไปครับ เงียบครับเงียบครับ สถานที่พักผ่อนแต๊ๆเลยครับเงียบสงัด ไม่มีผู้คนครับ มีแต่ผมเดินอยู่คนเดียวครับ สวยงามครับ ร่มรื่น สวยงามสวยงาม สถาปัตยกรรม ของคนฮ่องกงครับ โควิดนี่ร้ายแรงมากครับผม ไม่มีนักท่องเที่ยวเลยครับ สงบเงียบ รู้สึกจะลอดอุโมงค์หลายอุโมงค์แล้ว ลอดหลายหงแล้วครับ กว้างใหญ่ไพศาลครับผม สวนนี้ ผมช่วงก่อนผมรู้สึกจะเคยมานะตรงนี้นะ แต่นักท่องเที่ยวจะเยอะนะครับ อันนี้แบบมีนักท่องเที่ยวเลยครับ สวยงามครับสวยงามครับ ถ้าพี่น้องมีโอกาสนะครับ ได้มาฮ่องกงนะครับ แล้วก็ผ่านมาแถวนี้นะครับ แวะเข้ามาแอวมาชมกันได้ครับผม สวนธรรมชาติ อยู่ในย่านเกาหลงเซ็งครับ หลงเซ็งนี่จะเป็นย่านของ คนไทยครับคนไทยนักครับอยู่ตรงนี้ครับ เป็นย่านของคนไทย บรรยากาศน่าแอวอยู่ครับพักผ่อนหย่อนใจครับ สำหรับคนว่างครับ ไม่รู้จะไปไหนครับ มานั่งมานอนเล่นครับ แอวมาชมกันได้ครับถ้ามีโอกาส ถ้าโควิดมันจางมันซาผมจะพาไปแอวหลายๆที่ครับ มันมีหลายที่ครับที่งั้นบ่เปิดครับผม นี่เป็นบ้านเก่าเมืองเก่าของเพื่อนเนาะ พามาดูกันครับ จะมีความหมายครับแปลให้อ่านดูครับมีตัวหนังสือให้เขาอ่านอยู่ ตัวจีนครับฝรั่งครับผมอ่านบ่ออกครับ ความรู้น้อยครับผม ปลากินปลาแอลได้ครับ <laughs> แต่ตอบคำถามนี่บ่ค่อยก้างบ่ค่อยแกนนะครับ ผู้กับบ่แกนครับ จะพยายามครับผม จากคนขี้อายครับ จากคนขี้อายจากคนในอย่างบ่จ้างบ่เป็นเลยครับมาถึงจุดนี้ก็ถือว่าสุดยอดแล้วครับผม ความพยายามนะครับ
即係9號、10號、11號咁咯。
นี่ให้เข้าไปดูตรงในนะครับผมมีอย่างห้องครับ คลิปนี้ พากันมาแอวสวนครับพักผ่อนหย่อนใจครับ ชมความสวยความงามของสวนครับ ถูกอกถูกใจก็ว่าจะได้เปิ้งใจมันเปิ้งใจครับชอบก็ว่ามันชอบนะครับคอมเมนต์กันใต้คลิปได้เลยนะครับผม ปากันแอวทั่วๆนะครับ ติชมกันได้นะครับผม สำหรับวันนี้นะครับลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ